สวัสดีค่ะคุณผู้ชม
วันนี้
วันนี้
น้องพิมมี่
น้องพิมมี่
จะมาทำอะไรให้คุณผู้ชมดูคะ
จะมาทำการการาบาดให้น้องพี จะทำการาบาดให้คุณผู้ชมดู
มาดูพิมมี่เขียน เขียนอะไรก็ไม่รู้ กระตึดกระตึด อ่ะร้องเพลงให้คุณผู้ชมฟังหน่อยค่ะ
กระตึ๊ดกระตึ๊ดกระตึ๊ด
อะไรคือกระตึดอ่ะ เฮ้ยทำไมมันลบได้คะ
ก็ให้ล
เจ๋งมูาก
ด ให้รูดเองมันก็ได้แล้ว
เจ๋งมากเลยค่ะ อันนี้คือรูปอะไรคะ
เดี๋ยวก็รู้
อืม พิมมี่เก่งที่สุดเลย นี่แน่ หืม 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 คืออะไรเอ่ย
เดี๋ยวรู้ นี่เสร็จแล้วลูกปลาหมึก
ฮะ
ลูกปลาหมึก
อ๋อ อันนี้คือรูปปลาหมึกของน้องพิมพ์นะคะ สวยไหมคะคุณผู้ชม อื้อหือ เก่งมากค่ะ อ่ะลบซิ ลบให้คุณผู้ชมดูดิ นี่ แค่รูดก็ลบแล้วจ้า เก่งมากค่ะ อ่ะรูปต่อไปนะคะ รูปอะไรเอ่ย หืม ทำดีๆสิลูก อันนี้คือรูปอะไรคะ
อยากรู้
อ๋อ ยังไม่เสร็จใช่ไหมคะ
ค่ะ อยากจะบอก เสร็จ
อันคือรูปอะไรเอ่ย
รูปผ้านอน
ฮะ
รูปผ้านอน
ฮะ
รูปผ้ามอน
อื้อหือ มันสวยจริงเชียวเลย อ่ะ ลบให้คุณผู้ชมดูสิคะ ลบยังไงเอ่ย แทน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  เก่งมาก อ่ะ รูปต่อไปค่ะ รูปอะไรเอ่ย มันคือรูปอะไรนะ
อยากจะรู้ เสร็จ
รูปอะไรเอ่ย
มันยังมีคนอยู่ มีคนนอนกันตัวใหญ่มาก
ไหนคนน่ะ
มีคนตัวใหญ่
อันนี้คือรูปคนเหรอ
ใช่
โอ้โห คุณผู้ชมดูสิคะ มันรูปคนตรงไหนเอ่ย
<laughs> อ่า
เอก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 นี่รูปสวยงามด้วย
ก็เรียมแล้ว แม่ก็พูด รูปต่อไป
อ่า รูปต่อไปนะคะ
แป๊บนึงคันคอ
รูปอะไรเอ่ย เครื่องหมายอะไรลูก
อยากรู้ยังไม่เสร็จ
อืม อือหือ นี่ นี่เส้นตรงนะคะ ดูสิคะ น้องพิมพ์จะวาดรูปอะไรกันเอ่ย สวยงามค่ะ
เสร็จ
รูปอะไรคะ
อยากรูปเครื่องบิน
ฮะ
รูปเครื่องบิน
รูปเครื่องบินเหรอคะ
ค่ะ
อ่า คุณผู้ชมดูสิคะ เครื่องบินน้องพิมพ์สวยไหมเอ่ย เทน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  พอหรือยังลูก
ยัง
เอาอีกใช่ไหม
ค่ะรอบหนึ่งเลยพอว่าเออสองครั้งสองครั้งเยอะเลยชอบอ่ะ
นี่คือรูปอะไรเอ่ย
อย่ารู้ รูปชิงช้าสวรรค์
หืม เป็นยังไงเนาะ ชิงช้าสวรรค์ อืม คุณผู้ชมมาดูชิงช้าสวรรค์ของน้องพิมพ์นะคะ นี่ นี่ ชึดชึดชึด นี่แน่ ชิงช้าสวรรค์เสร็จแล้ว ดูนะคะ ชิงช้าสวรรค์น้องพี
เดี๋ยวนะ
โอเคก้า